ใช่แต่ว่าคือต้องเปลี่ยนเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเบื่อ
อ่าเพราะว่าเขามีหลายรสชาติด้วย
ใช่เพราะว่าเขาเขามีหลายรสชาติให้เลือก
อืมแล้วก็มีหลายสูตรด้วย
ใช
จะชอบแบบ
่
balance แบบ healthy หน่อยเดี๋ยวนี้ต้องเปลี่ยน
ตอนนี้ต้อง fit and firm เท่านั้น <laughs> อ้วนเกิน
fit and firm เป็นแบบ diet diet หน่อย
อ้วนเกินใช
เออ่ นะแต่จริงๆก็คือแน่นอนมูชี่นะคะเขาก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะเอาล่ะกิจกรรมต่อไปนะคะยังมีกิจกรรมที่เรียกได้ว่าทุกคนจะได้มาใกล้ชิดตรงนี้อยู่ตรงนี้เพราะว่าเราจะสุ่มผู้โชคดีขึ้นมาถ่ายภาพโพลารอยด์กับหลิงหลิง
ว้า
สามท่านเลยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือทุกๆท่านเนี่ยคงอาจจะได้เล่นกิจกรรมด้านหน้านะคะที่ได้ให้ถ่ายภาพกับหลิงหลิงที่ standee แล้วก็ทุกคนก็อัปโหลดลงลิงก์นะคะแล้วก็เราก็เอาอันนั้นอะมาสุ่มอยู่บนหน้าจอซึ่งคนที่จะเป็นผู้โชคดีบูไม่ได้ไม่ได้เลือกทีมงานไม่ได้เลือกดวงล้วนๆเพราะหลิงหลิงเป็นคนเลือก
ว้า
พร้อมไหมหลิงหลิง
พร้อม
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาหมุนวงล้อกันค่ะอ่าเถิบมาทางด้านนี้เถิบมา
ตรงไหน ตรงไหนตรงนี้เหรอ
นี่นี่หมุนเลยคนแรกลุย
อ๋อก็คือหลิงชีได้เลยโอ้ตรงไหนอะตรงนี้เหรอ
เฮ้ย
อีแปด
อี แปด อี แปด อี แปด อยู่ไหนคะอันแน่เดี๋ยวได้มาถ่ายรูปกับหลิงห่ลิง
นี อ่ะอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
อ่ะคนต่อไปคนที่สองค่ะ
เริ่มยังอ่ะยัง
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เรโตเตเตมือกู้
เอ็น ยี่สิบ ค่ะอยู่ไหนคะ เอ็น ยี่สิบ
เอ็น ยี่สิบมีไหมคะ
มาไหมคะ เอ็น ยี่สิบ
ข้างหลังตรงกลาง
เชิญเลย เอ็น ยี่สิบ นะคะและหมายเลขสุดท้าย
อีกครั้งหนึ่ง หมายเลขสุดท้ายเริ่มเลยสุดท้ายฉันก็ต้องเจ็บอ่าได้แล้วได้แน่นอน F
เอฟสามสิบสี่
สามสิบสี
ค่ะ
่ เย
มาเลยนะคะทุกคนนะคะที่เอ่อเป็นผู้โชคดีนะคะคุณได้มาถ่ายภาพโพลารอยด์นะคะกับหลิงหลิงเชิญเลยนะคะ
้